ก็สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเปลี่ยนล้อนะครับ เปลี่ยนล้อไอ้ตัว แปดร้อย วัตต์ เปลี่ยนยังไง รถรุ่นไหนเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนยากนะครับ ไปดูกันนะครับ ซึ่งรถตอนนี้ผมหยิบยกตัวอย่างให้สองรุ่น คือรถที่เป็นอาร์มใหญ่อย่างนี้ กับรถแบบนี้นะครับ ซึ่งรถแบบนี้จริงๆแล้วอาจจะต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับ รถที่ต้องทำ ตัวอาร์มแก้ไขตัวอาร์มก็จะมีหนึ่งรุ่นนะ รุ่นที่เป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่นโครงสร้างแบบนี้ อ่าเห็นเคยเห็นอยู่แล้วแหละโครงสร้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็รุ่นเป็นโครงสร้างคล้ายๆแบบนี้ อ่าใครเคยเห็นแล้วนะครับ อย่างนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยไอตัว ตัวชุดดัมเบรกเห็นไหมเป็นดัมเบรกแบบดุมจักรยานธรรมดา แล้วก็สายเบรกเป็นเส้นเล็ก ไม่ใช่สายมอเตอร์ไซค์ถ้าดูจากด้านข้างเห็นไหม สายเบรกเป็นอย่างนี้นะครับ ก็อาร์มหนึ่งเลยอาร์มมันมีขนาดที่แคบกว่าต้องเอาไปถ่างถ่างโดยการที่ใช้แม่แรงรถยนต์รถเก๋งถ่างเอาเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าถ่างยังไงนะครับแล้วก็ส่วนไอ้รุ่นที่ไม่ต้อง อะไรมากมายเลย ซื้อล้ออย่างเดียวซื้อกล่องเปลี่ยนได้เลยก็คือตัวดัมเบรกตัวใหญ่ดัมเบรกอ่าผ้าเบรกจะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับซึ่งจะมีอยู่รถส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่หลายรุ่นแหละตอนนี้ที่เห็นเห็นง่ายๆก็คือเราดูขนาดก่อน ตัวดัมเบรกนี่ใหญ่ประมาณห้านิ้วนะครับถ้าให้สังเกตก็คือใหญ่ประมาณห้านิ้วนะครับตัวสายก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเพราะสายเบรกเป็นสายเบรกสายใหญ่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นจักรยานบางทีให้สายเบรกเล็กมาอยู่ไม่ได้สายเบรกมอเตอร์ไซค์แต่ว่าตัวหัวมันเป็นหัวแบบมอเตอร์ไซค์นะครับมันจะมีอยู่เกือบทุกรุ่นตอนนี้ในรถส่วนใหญ่ๆที่รุ่นใหญ่ๆที่เขาทำมาเพราะจักรยานไฟฟ้าเดี๋ยวนี้จะเป็นดัมเบรกตัวใหญ่หมดแล้วตัวเล็กคือเหมือนจะทำมาน้อยแล้วเพราะว่ารถมันก็มีความแรงมากขึ้นเขาก็ต้องการ safe นะครับเรื่องการเบรกเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญเนาะส่วนรถ ที่ใช้ได้เห็นเห็นก็จะมีอยู่ สามสี่ รุ่นเนี่ยผมไม่ดูแล้วก็คือ สามสี่ ไซส์ที่เป็นล้อใหญ่เพราะหลังๆเนี่ยรถจักรยานจะเป็นดัมเบรกใหญ่หมดแล้วแต่มันจะมีดัมเบรกบางอันที่ต้องซื้อเปลี่ยนดัมเบรกใหม่อย่างเช่นรุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็นขนาดดัมเบรกหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบก็คือต้องซื้อดุมเบรกใหม่ นะครับดุมเบรกใหม่ก็สามารถใส่ได้เลยไม่ต้องไปถ่างเยอะถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็จะเหมือนรุ่นแรกที่ผมบอกว่ามันต้องเปลี่ยนตัวดัมเบรกใหม่แล้วก็สายผ้าเบรกใหม่แน่นอนนะครับส่วนตัวดัมเบรก อ่ะมันมีสองแบบ นี่ มีแบบนี้ นะสองแบบอ่าควรเลือกซื้อแบบไหนควรเลือกซื้อแบบนี้อ่าเพราะอะไรทำไมนี้มันแรงหนากว่าเพราะว่ามันมีสปริงอยู่ตรงนี้ พอเราเบรกแรงๆเนี่ยมันเด้งกลับเลยไม่ต้องกลัวเบรกค้างเพราะว่าผมเคยเล่นแบบนี้แล้ว บางทีเบรกไปมากๆเผลอค้างครับเลยรอบติดอยู่เงี้ย เนี่ยติดอยู่เงี้ยปุ๊บเวลาเบรกผ้าเบรกมันจะหมดอ่ะพอเบรกติดปุ๊บล้มครับถึงบอกว่ามันไม่มีสปริงมันอันตรายต้องซื้อแบบมีสปริงนะครับแล้วก็ขาเป็นขาประกบอย่างนี้มันแข็งแรงกว่าครับตั้งได้ตั้งได้ที่ตรงนี้เลยก็เหมือนมอเตอร์ไซค์แต่ว่าข้อเสียของรถของไอ้ตัวนี้คือบาง อาร์มบางตัวมันใส่ไม่ได้มันติดมันมีลูกค้าบ่นติดหลายคนแล้วนะครับส่วนไอ้รถตัวเนี้ยไอ้ล้อตัวเนี้ยมันใส่ได้ทุกรุ่นนะครับใส่ผ้าเบรกได้ทุกรุ่นอันนี้อาจจะเฟือๆอ่านี่ไม่เฟือแล้ว ได้แล้วนะครับใส่ถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยทั่วไปจะเป็น ฝาตัวนี้ให้มากับฝาตัวเป็นฝาเหล็กถ้าเป็นฝาเหล็กก็ต้องระวังนิดนึงว่ามันอาจจะมีผ้าเบรกตรงนี้ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบมิล มันเลยทำให้เบรกไม่ได้อ่านี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคโทษที นะครับอันนี้ก็ตีตีไหมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไม่ได้ตีนะครับอ่ะแต่ผมเคยวัดได้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าอย่างรุ่นนี้เห็นไหม อ่าโอเคนะครับเพราะมันเบรกนิดเดียวแหละมันแค่ขยับนิดเดียวก็ก็คืออยู่แล้วนะครับส่วนตัวล้อที่ผมบอกว่าล้อช่วงล้อมันจะกว้างกว่า นะครับช่วงนี้ช่วงความกว้างกว่าแก้ไขยังไงถ้ารถบางรุ่นรถบางรุ่นถ้าจะแก้ไขก็คือต้องใช้แม่แรงถ่างครับแม่แรงรถเก๋งเห็นไหมแต่ว่าเอาน็อต ใส่น็อตไว้ตัวหนึ่งที่ตรงเนี้ยเอาไว้ขันให้ตึง อ่าแล้วก็เนี่ยค่อยทำการถ่างถ่างอาร์มถ่างให้เยอะๆไปก่อนเนี่ยถ่างเยอะถ่างน้อยก็แล้วแต่ อ่าถ่างให้เยอะไปก่อนผมก็ถ่างให้เยอะถ่างทิ้งไว้เลยถ่างให้มันเยอะๆทิ้งไว้เลยสักพักหนึ่งสักครึ่งวันเลยหรือว่าจะถ่างให้เยอะแล้วก็ปล่อยมันหุบเข้ามาหน่อยเดียวก็ได้แล้วก็รีบใส่ล้อเพราะว่าพอเรายิ่งทิ้งไว้เหล็กมันจะค่อยๆขยับตัวคืนมานะครับส่วนเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้เหล็กอันนี้คือเหล็กยึดตัวฝาดำนะครับตัวฝาดำโทษทีนะครับฝาดำคือคือเหล็กยึดแผ่นนี้ โทษทีเหล็กตัวนี้ที่มันยึดอยู่ตรงนี้ ก่อนที่จะใส่ล้อต้องตัดออกก่อน ต้องหั่นออกก่อนนะครับแล้วก็พอใส่ไปเสร็จปุ๊บก็หาระยะใส่ล้อเสร็จหาระยะแล้วก็เชื่อมเลย เกือบทุกคันต้องเชื่อมยกเว้นไอ้รุ่นที่เป็นรุ่นใหญ่อย่างนี้ รุ่นใหญ่อย่างนี้คือไม่ต้องเชื่อมแล้วเพราะว่าเขาใส่ดำใส่ดำตัวใหญ่มาแล้วก็เลยใช้ได้อ่าส่วนสายเบรกที่ผมจะแนะนำนะครับเดี๋ยวสายเบรก สายเบรกเดิมๆเนี่ยคือเขาให้หัวมาเป็นแบบนี้ อ่าหัวแบบนี้ ซึ่งมีขนาดเล็กด้วยอันนี้คือข้างบนนี่คือสายใหม่ของผม มันเป็นสายแบบสายมอเตอร์ไซค์ก็ถ้าเกิดบางตัวใส่ไม่ได้ก็ต้องเอาพลาสติกตัวนี้ออกแต่หัวปุ่มข้างหน้ามันเท่ากันนะครับส่วนตัวท้าย อ่าตัวท้าย ตัวท้ายมันก็จะมีขนาดประมาณนี้อ่าดูตัวท้ายตัวท้ายของเดิมที่เป็นจักรยานก็คือจะไม่มีตุ่มมีอะไรเลยนะครับส่วนตัวไซส์มอเตอร์ไซค์เนี่ยจะมีที่ตั้ง ที่ตั้งโซ่เอ้ยที่ตั้งโทษทีที่ตั้งความลึก อ่าของเบรกนะครับแล้วก็ตุ้ม กับพร้อมตัวตั้งด้านหลังอีกทีนะฮะเพราะว่ามันต้องมันต้องใช้ตั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังนะอันนี้ก็เลยบางคนถ้าเกิดไม่ใช่ไซส์ใหญ่ไม่ใช่ตัวดัมตัวนี้ก็ต้องซื้อฝาซื้อสายด้วยถ้าไม่งั้นก็ไม่สามารถทำได้นะ รถรุ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว คลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวถ้ามีอะไรให้ผม นะครับขาดเหลือตรงไหนหรือช่องทางตรงไหนที่ผมยังไม่ได้ลงแจ้งมาเลยท้ายคลิปเดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับทำคลิปไว้ให้สั้นๆไปครับสวัสดีครับ